โอเค สวัสดีครับผม ขอต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่ Big Review Series นะครับ วันนี้เราอยู่ที่แปลรักฉัน 2 EP 5 ตอนจบนะฮะ ผมอาจจะพูดไม่ชัดนิดนึงนะฮะ แล้วก็อาจจะพูดเบานิดนึงเพราะว่า เพิ่งผ่าฟันคุดมานะ จริงๆควรจะต้องพักเสียง แต่ว่าด้วยความ ชอบจริงๆนะฮะ ก็รู้สึกว่าต้องคุยกันนิดนึง นี่ก็แอบแบบว่า เจ็บๆนิดนึงเหมือนกันนะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร จะอดทนเพื่อพวกเราทุกคน ขออนุญาตจับปากไปด้วยแล้วกัน ขากรรไกรจะได้ไม่เพิ่มแบบไม่ขยับมากเกินนะฮะ ก็ อาจจะพูดไม่เสียงดังมากพยายามตั้งใจฟังนะฮะ เป็นไง เชื่อผมยัง ใครที่ตามผมดูตั้งแต่ EP ก่อนๆเนี่ย ผมก็ได้บอกไว้แล้วว่ามันต้องจบอย่างนี้แหละ <laughs> ผมทำนายไว้แล้ว จบแบบ2จริงด้วย แล้วผมก็ไม่นึกว่า โอ้โห จะจบถึงขั้นแบบ มีฉากแบบ เกือบ wedding เลยนะ คือ real มาก <laughs> real แบบ real นอกจอเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ว่าปวดฟันจังเลย เดี๋ยว ผมอาจจะพยายามพูดไวๆหน่อย จริงๆผมจดไว้เยอะเลยนะ แต่ว่าวันนี้คงพูดหนักมากไม่ไหวนะ แต่เอาเป็นว่าผมรู้สึกว่า EP เนี้ย ภาพรวมคือ น่าจะใกล้เคียงกับ part แรกมากที่สุดละ key สำคัญของแปลรักฉันเลยก็คือภูเก็ต คือพอมันมีภูเก็ตกลับมาเนี่ย มันเหมือนกับเรารู้สึกว่าเนี่ยคือแปลรักฉันที่เรารู้จัก เนี่ยคือแปลรักฉันที่เราอยากจะดู <laughs> ถึงแม้ว่าแปลรักฉันภาค2เนี่ยส่วนใหญ่จะมาดำเนินเรื่องที่กรุงเทพใช่ไหมซึ่งก็อาจจะเป็นรสชาติอีกแบบหนึ่งที่คนอาจจะแบบไม่คุ้นเคยแล้วไปติดภาพแบบภูเก็ตอะไรเงี้ย ถึงแม้ว่ามันจะตามบริบทของมันนะ แต่ว่าก็ อาจจะแบบไม่รู้สึกเหมือนกับอบอุ่นเหมือนกับบ้าน ฉะนั้น ไอตอนสุดท้ายเนี่ยตอนที่5เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับเขาพาเรากลับบ้านอีกทีนึง ซึ่งแน่นอนว่าก็จะมีตัวละครสำคัญ แล้วก็ตัวละครแบบที่เคยมาเป็นตัวหลักในภาคแรกอย่างม้า โกหุ้นเอย ไอโนซุมิจัง กรุ๊ปเพื่อนพระเอกหรือแม้กระทั่งบาสอย่างเงี้ยที่กลับมา ก็เรียกได้ว่าแบบโอเคเลย ก็ถือว่าแบบเขาก็กลับมา เจอกันอีกครั้งหนึ่งทำให้แบบแฟนๆหรือว่าคนดูก็ดูรู้สึกว่า ได้กลับมาเหมือนเจอเพื่อนเก่าอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากและทำให้ตัวซีรีส์นี้เนี่ยมีความแบบ ดูแล้วก็ โอเคอ่ะ ดูแล้วรู้สึกว่าเนี่ยคือ ซีรีส์ที่เราอยากดูอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็เข้าใจได้เลยอะไรเงี้ย ฉะนั้น ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นก็จะเป็น part แบบไฮไลท์ช่วงจบใช่ไหม แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงนั้นผมพูดทีละเบรกแบบสั้นๆแล้วกัน จริงๆจะพูดยาวกว่านี้ แต่ว่าดูจากปากแล้วเนี่ยรู้สึกว่าไม่ควรพูดมากเกินไปนะครับ เพราะว่าเพิ่งผ่าฟันคุดมาอาจจะพูดไม่ชัดบ้าง อาจจะพยายามขยับปากน้อยๆอะไรอย่างนี้หน่อยนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวเหงือกอักเสบ ก็เบรกแรกเนี่ยผมไม่คิดอะไรเลย ผมลุ้นว่าคิวกับโอเอ๋วเนี่ย เฮ้ย มึงควรเป็นแฟนกัน มึงควรเป็นแฟนกัน เป็นแฟนกัน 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 ไอ้ตรงยิ่งตรงสระน้ำเนี่ย คือไม่รู้ คิดเหมือนผมอ่ะ ผมนี่คือแบบเชียร์มากเลยนะ รู้สึกว่าคู่นี้เคมีมันได้ แล้วใจผมลึกๆผมก็รู้ว่ามันยากแหละ เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันคงต้องปูบทคิวมามากกว่านี้ แต่ว่า พอมันปูมาเท่านี้มันก็รู้แล้วว่า แบบ ความหวังสุดท้ายของผมคือคิวนาทีนี้ยูต้องสารภาพความรักแล้วนะอะไรเงี้ยแต่พอโอเอ๋วแบบตัดบทว่าโอเคเนี่ยก็แบบขอบคุณพวกมึงคือมันต้องมาพวกมึงอ่ะคือแบบไม่ได้พูดถึงคิวคนเดียวไงแต่มันแบบพวกมึงก็คือมันก็เหมารวมเป็นกลุ่มเพื่อนเลยอะไรเงี้ยซึ่งก็ตามด้วยประโยคที่ว่าเป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไปนะอะไรเงี้ย ซึ่งคิวก็โอเคก็แต่ว่าหน้าตาก็รู้เลยว่าแบบ จริงๆแล้วแบบ ฉันก็คงไม่มีโอกาสแล้วล่ะอะไรเงี้ย <laughs> สำหรับคิวแล้วโอเอ๋วก็อาจจะเป็นปลาบนฟ้าสำหรับคิวก็ได้อุ๊ยผิดเรื่องอุ๊ยช่างกลับมาก่อน <laughs> นะฮะก็ กลับมาที่เบรกแรกก็คือว่าเต๋ก็ทำ thesis อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำเรื่องอะไรดีเต๋ก็ไปบ่นกับพี่ท็อปว่าเนี่ยถึงจุดที่ฝันละดังละมีชื่อเสียงอะไรเงี้ยเหนื่อยมากจนแบบไม่อยากทำอะไรแต่แบบเหมือนกับยังโหวงๆอะไรเงี้ย ฉะนั้น ก็ จะพบกับสิ่งที่หวงและขาดหายไปนั่นก็คือ ปั๊บกลับมาเจอโอเอ๋วอะไรเงี้ยที่เอเจนซี่อะไรเงี้ยใช่ไหม ก็จบเบรกแรกซึ่งก็รู้แล้วว่า สิ่งที่ขาดหายไปนั่นแหละก็คือคุณโอนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเบรกที่2ก็เลยกลายเป็นว่าเต๋กับโอเอ๋วก็ได้มาคุยกันโอเอ๋วก็มีความแอบแซะนิดนึงอะไรเงี้ยก็คือมีการแนะนำว่าควรจะทำ thesis เกี่ยวกับอะไรดีอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็แบบก็จะมีประโยคที่ดีตรงที่ว่าแบบกูดีใจนะที่ได้เจอมึงอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจเหมือนกันที่ได้เจอกันอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านกันไปนานแล้วแล้วก็สองคนนี้ก็แยกย้ายไปใช้ชีวิตกันอย่างเงี้ยแต่ก็ขอโทษโอเอ๋ว แล้วก็ ขอโทษแอลลี่แต่หากนะฮะซึ่งก็แบบว่ามีความขอโทษไปทั่วเหมือนกันนะอะไรเงี้ยว่าเหมือนกับ ฉันแบบ ยังไม่โอเคอะไรเงี้ยเลิกกันก็คือโอเอ๋วก็ถามไงว่า สรุปว่า แอลลี่ที่เป็นนักแสดงกับเต๋เนี่ยเป็นแฟนกันหรือเปล่าคบกันไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกคบกันแต่ก็เลิกกันแล้วอย่างเงี้ยก็แปลว่า เต๋กับโอเอ๋วเนี่ยก็ต่างคนต่างไม่มีใครนะตอนนี้ โอเค เบรก3เนี่ยก็จะให้เห็นว่า เต๋ทำละคร thesis ชื่อ I Told Sunset About You ตรงนี้ผมก็รู้สึกว่าแหม กินมุกเก่านะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยโอเอ๋วก็แบบมาดูโชว์ thesis ด้วยก็ไม่เหมือนกับตอนพี่ใจที่แบบไม่มีใครมาดูเลยอะไรเงี้ยอันนั้นก็น่าสงสารเนาะแต่ว่าของเต๋เนี่ยก็มีโอเอ๋วมาดูแล้วก็ผมก็ชอบตรงที่ว่าตรงไปบทที่เหมือนกับเป็นละครมาเหมือนกับแทนภาพชีวิตจริงเข้าสู่ละครอีกทีนึงอะซึ่งแน่นอนว่าคนที่อยู่ในสายงานอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเสมอว่าเวลาเราเจออะไรในชีวิตจริงแล้วมันเจ็บปวด มันจะเป็นงานที่ดีได้ซึ่งแน่นอนว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่าคนจะชอบมากน้อยแค่ไหนแต่ผมก็คิดว่าละครของเต๋น่าจะออกมาในกระแสที่ดีอะไรเงี้ยนะแล้วก็ในตรงละครที่น่าสนใจคือ เขามีประโยคที่บอกว่า พอเราไม่ได้สนใจเรื่องเดียวกันอ่ะวันหนึ่งเราก็คงจะคุยกันน้อยลง เพราะว่ามันเหมือนกับเริ่มค่อยๆห่างหายกันไปจนวันหนึ่งกูอาจจะเจอใครสักคนที่แบบ มีความสนใจเหมือนกันคิดอะไรคล้ายๆกันแล้วสุดท้ายกูอาจจะทำให้มึงเสียใจอะไรเงี้ย นั่นก็แบบแต่ก็บอกว่าไม่แต่ไม่ว่ากูจะเจอใครหรือ ไปอยู่ตรงไหนเนี่ยกูก็ไม่เคยรู้สึกแบบ เหมือนกับที่คุยกับมึงอะไรเงี้ยคืออยากจะแชร์อยากจะเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยอยู่ตลอดคือแบบ เหมือนกับ ยังลบภาพมึงไปจากใจไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายก็ยอมรับว่ากูขาดมึงไม่ได้จริงสุดท้ายคนที่กูตามหาสุดท้ายก็คือมึงอยู่ดีก็เป็นมึงคนเดิมนั่นแหละอะไรเงี้ยทำให้โอเอ๋วเนี่ยก็ ลุกออกไปจากโรงละครเลยจะรับไม่ได้อะไรอย่างงี้รู้สึกว่าแบบ ต้องการอะไรกันแน่จากการทำละครเรื่องนี้แล้วโอเอ๋วก็แบบว่า จะกลับออกไปละอยู่ในลานจอดรถ แต่ก็ตามมาง้ออะไรอย่างเงี้ยนะโอเอ๋วก็ไม่คืนดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็บอกว่าตอนแรกเขาก็คิดว่าเขา move on ได้แต่แค่เจอไม่กี่นาทีวันนั้น ก็เหมือนกับไปตกหลุมรักใหม่อีกครั้งนึงอะไรเงี้ย อะไรเงี้ยโอเอ๋วก็แบบ เขาก็ตั้งคำถามมาตลอดว่าแบบก่อนที่เต๋จะขอให้โอเอ๋วคืนดีโอเอ๋วเขาก็บอกว่า คือ เขาอะ ช่วงที่รู้ว่าเต๋ไปมีคนอื่นอะเต๋ก็บอกรักอยู่อะตอนนั้นอะก็ยังคิดอยู่นะว่ายังรู้สึกจริงเปล่าเพราะถ้ารู้สึกอะทำไมยังไปรู้สึกกับคนอื่นได้อีกแล้วอย่างเงี้ยต่อไปจะเชื่อใจได้ไงใช่ไหม เต๋ก็บอกว่าแต่มึงก็บอกว่า ขอให้เราไม่หายกันไปไหนอะวันนี้ขอบ้างได้ไหมขอแค่เป็นเพื่อนห่างๆก็ยังดีไอ้ตรงนี้ก็เศร้าเนาะ โอเอ๋วก็แบบไม่ได้บอกอะไรไปมากกว่าแค่ขอให้ละครมึงประสบความสำเร็จนะอะไรเงี้ยแต่เราก็ยังไม่รู้ว่าโอเอ๋วคิดยังไงจนกระทั่งเบรก4โอ้โหเบรก4นี่ผมแบบกรีดกราดเลย รอคอยมานานมาก คืออยากเจอบาสอะ บาสนี่เป็นตัวละครที่พวกเราคิดถึงมากนะแต่ว่า ออกมาน้อยอะคือออกมาแล้วก็แบบ เหมือนมา fan service นิดนึงเท่านั้นเองก็คือแต่บาสเขาก็พูดดีนะคือ โอเอ๋วเขาก็บอกว่าเขาก็ระบายกับบาสแต่จริงๆนะคบกันแม่งไปเลย <laughs> โอ้ยตายละขำแรงไม่ได้ ก็คือ โอเอ๋วเขาก็ระบายว่ากูไม่อยากใจอ่อน ทำไมกูต้องแพ้คนแบบนี้ตลอดเลยวะทำไมกูต้องแบบ รู้สึกแบบทำไมเจอกับมันทีเจอแค่แป๊บเดียวแต่ทำไมต้องเหมือนกับ กูต้องแพ้คนแบบนี้อีกแล้วอ่ะถ้ากูกลับไปคบกูก็แพ้เด็กอะไรอย่างเงี้ยแต่กูไม่อยากแพ้อ่ะ บาสก็บอกว่า คือบางทีเราอาจจะจัดไปแล้วก็ได้บางทีความรักมันเกิดขึ้นไปแล้วมันรักคน แบบนั้นไปแล้วอ่ะจะให้ทำไงใช่ไหม ฉะนั้นมันไม่มีคำตอบที่ตายตัวบางคู่กลับไปคบกันก็ดีบางคู่กลับไปคบกัน toxic ใช่ไหมฉะนั้น จะ work ไหมถ้าจะกลับไปเนี่ยไม่มีคำตอบหรอกจนกว่าเราจะรู้สึกว่า ถ้าอยากจะรู้ว่ามันจะ work หรือเปล่าก็กลับ แต่ถ้าไม่อยากรู้ก็ไม่ต้องกลับเพราะสุดท้ายคนที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเราได้ก็คือตัวเราเองนะครับก็คือตัวมึงโอเอ๋วอะไรเงี้ย สุดท้ายโอเอ๋วก็แบบไปอ่านข้อความเก่าๆร้องห่มร้องไห้ แล้วก็เห็นว่าแบบมีข้อความว่าไม่มีใครแทนมึงได้อะไรเงี้ย สุดท้าย ภาพก็ตัดไปที่ภูเก็ตที่แก๊งเพื่อนกลับมาเจอกันอันนี้ก็น่ารักดีนะแบบงานแต่งโกหุ้นเจอม้าเจออะไรอย่างเงี้ย แล้วโกหุ้นก็แบบได้พูดถึงความรักที่แบบ เรียบง่ายของเขาที่เจอกัน อาจจะทะเลาะกันบ้างโตมาไม่เหมือนกันบ้างแต่ว่า เขาคือคนที่แบบอยากตื่นขึ้นมาแล้วอยู่ด้วยกันจนแก่อะไรเงี้ยแล้วแบบไม่มีวันไหนสักวันเลยที่อยากจะปล่อยให้เขาหลุดออกจากมือเราไปฉะนั้นเขาก็สามารถบอกได้เต็มปากว่าเนี่ยคือความรักของเขาอะไรเงี้ยซึ่ง ก็คือคุณโนโซมิจังใช่ไหม ซึ่งก็ทำให้เต๋ก็ได้คิดได้ว่า นั่นแหละ โอเอ๋วคือคนคนนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย <laughs> แล้วโอเอ๋วก็โผล่มาพอดีตามสูตรใช่ไหมก็คือ แบบเบรกสุดท้ายคือโอเอ๋วกับม้าก็กอดกันแล้วก็แบบม้าก็แบบพูดดีคือเวลามีม้าอยู่ในฉากทำให้รู้สึกว่าเหมือนเราอยู่บ้านแปลรักฉันจริงๆอ่ะ ที่แบบบอกว่าบ้านเราอ่ะต้อนรับโอเอ๋วเสมอนะอะไรเงี้ย แล้วก็โอเอ๋วก็ได้ดอกไม้จาก ฝั่งเจ้าสาวใช่ไหมแล้วก็ คราวนี้ก็มีการคุยกันนะฮะนอกรอบ <laughs> นอกรอบเลยนะ แล้วก็ แต่ก็ไปอยู่คนเดียวริมชายหาด โอเอ๋วก็เดินมานะแล้วก็พูดประโยคประมาณว่า กูเคยขอให้มึงอย่าหายจากชีวิตกูอ่ะแล้วกูจะหายจากชีวิตมึงได้ไง อันนี้ชอบเลยนะ ก็เพราะว่าไอ้ภาคแรกตอนจบก็เป็นประมาณนี้เหมือนกันที่บอกว่า กูแบบอย่าให้มึงหายไปจากชีวิตกูเลยนะอะไรเงี้ยแต่คราวนี้ก็กลายเป็นว่าแล้วกูจะหายไปจากชีวิตมึงจริงได้ไงฉะนั้น ก็เลยมีการคุยว่าเวลาผ่านไปเนี่ยเราสองคนก็เปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะแล้วก็เป็นประโยคตอนที่เอาไปไว้ในใช้ในตัวอย่างก็โผล่มาเราสองคนไม่ใช่คนเดิมเหมือนวันแรกที่เรารักกันแล้วนะตอนแรกอ่ะเราก็ตีความกันว่า นี่มันจะเป็นประโยคแบบบอกเลิกจริงๆหรือเปล่าที่รู้สึกว่าเราต่าง move on เราไม่ได้รักกันเหมือนเดิมแล้วแต่ว่า พอเขามาใช้จริงๆเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่า มันก็สร้างเซอร์ไพรส์เรานิดนึงเหมือนกันตรงที่ว่า มันไม่ใช่ประโยคแบบ ไปในเชิง negative อะแต่มันเป็นประโยคที่บอกว่าเราไม่ได้รักกันเหมือนวันแรกเพราะว่าเราทุกคนเปลี่ยนไป แต่ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนไปแค่ไหนอะ สำหรับมึงก็ไม่มีใครแทนมึงได้สำหรับกูก็ไม่มีใครแทนมึงได้แล้วสำหรับกูก็ไม่มีใครแทนมึงได้เหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็จะมีความแบบต่างคนต่างรู้สึกว่า คนที่อยู่ตรงหน้าเขาอะคือคนที่พิเศษที่สุดมีความหมายที่สุดและเป็นใครสักคนหนึ่งที่ ไม่ว่าจะผ่านมากี่คนก็ไม่มีใครแทนกันได้อะไรเงี้ย สุดท้ายก็เลยบอกว่าเราอาจจะไม่ต้องสัญญาว่าจะรักกันตลอดไปก็ได้ ไม่ต้องคาดหวังว่าเราจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนไปหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้เราอยากจะอยู่ด้วยกันนะอะไรเงี้ยถ้ามีปัญหาก็คุยกันค่อยๆแก้กันไปนะก็อย่ายอมแพ้กันง่ายๆอันนี้ก็เป็นการตกลงนะฮะว่ากลับมาคบกันผ่าน IG ที่แบบบอกเขาไปทั่วเลยอะไรเงี้ยซึ่งเต๋ในฐานะที่ตอนนี้เขาเป็นนักแสดงดังแล้วเนี่ยเขาก็ต้องไปตามแก้ปัญหาต่อว่าจะยังไงต่อไปอะไรเงี้ยเขาก็เปิดตัวแบบไม่แคร์สายตาใครละ แล้วก็ ก็มีการแบบ จบประโยคท้ายๆว่า ให้ดอกไม้แบบนี้นี่เหมือนกับขอแต่งงานเลยนะรู้สึกว่าเต๋เป็นคนพูดนะแล้วก็ สองคนนี้ก็แบบจูบกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็น ซีนจบที่จบสมบูรณ์แบบนะฮะ ก็เห็นไหมแบบที่สอง กลับมารักกันกลับมาดีกันนะครับ ซึ่งแบบผมก็เชื่ออยู่แล้วว่าแบบ ในตอนเดียวเขาเอาอยู่แน่ๆจากตอนก่อนหน้านี้เราบอกว่าโอ้โห move on เลยโอเอ๋ว สุดท้ายทุกคนยอมเป็นหมาเหมือนเดิม <laughs> ขำแรงไปด้วย <laughs> ตอนดูก็แบบ คือผมรู้ตั้งแต่ตอนที่ คิวไม่มีโอกาสแบบ ขอเป็นแฟนแล้วล่ะ แล้วสังเกตดิตรงที่แบบแท็ก IG อะไรเงี้ยคิวมองยังดูเศร้าๆเลยอะเรารู้นะว่าแบบเราว่าตรงนี้เขาก็ละเอียดเหมือนกันนะในการใส่บทอะคือถ้าผู้กำกับให้ direction อะเขาคงต้องบอกคิวแหละว่า เฮ้ยคิวมึงอะชอบโอเอ๋วนะอะไรเงี้ยแล้วคนดูก็ดูออก แล้วสุดท้ายเขาก็ได้แค่นั้นแหละเป็น friend zone เป็นปลาบนฟ้า <laughs> น่าสงสารรวมถึงบาสอีกคนนึง รู้สึกว่าโอเอ๋วนี่ หักอกทั้งบาสแล้วก็คิวสองคนรวดเลยนะในขณะที่เต๋เนี่ยโอ้โหจะยังไงก็ตามเนี่ยเต๋จะไปชอบใครเนี่ยสุดท้ายโอเอ๋วก็กลับมาเจอเต๋เหมือนเดิมแม่ไอ้เต๋หน้าหมันไส้จริงเลยเนี่ยแบบก็จะได้แบบมองตาตี๋ๆมีรักยิ้มมีอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยคือพอมันมีฉากแบบเกือบๆจะ wedding แล้วเนี่ยแฟนคลับเขาก็แบบว่า ลุ้นนอกจอเลยว่าแบบ มีความแบบ <laughs> ไม่ชงไม่ ship มันแล้ว <laughs> อะไรอย่างงี้นะ ก็โอเคครับก็เอาเป็นว่าผมว่าซีซั่นเนี้ยส่วนตัวผมอะ ผมก็ต้องพูดตรงๆว่าผมไม่ได้ประทับใจเท่าซีซั่นแรกอยู่แล้วนะครับซีซั่นแรกเนี่ยผมจำได้ว่า แต่ EP 3 4 5เนี่ยผมน้ำตาไหลทั้ง3 EP รวดเลย ถึงแม้ว่า EP แรก EP 2จะยังไม่ถึงขั้นน้ำตาไหลเท่าไหร่แต่ว่า โดยเฉพาะ EP สุดท้ายเนี่ยโอ้โห น้ำตาผมไหลทุกเบรก น้ำตาไหลไม่ไหวแล้ว แต่ว่าอันนี้ก็คือ ไม่เสียน้ำตาเลยนะครับแต่ก็รู้สึกจึ๊กๆข้างในดิบๆข้างในรู้สึกว่าอย่างที่บอก มันเป็นซีรีส์ที่นิ่งขึ้นแล้วดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาก ทั้งสอง character นี้ดูเป็นผู้ใหญ่ แล้วในความเป็นผู้ใหญ่บางทีมันเหมือนกับ มันก็อาจจะทิ้งความเป็นอดีตบางอย่างออกไปอะไรเงี้ย คือ มันเหมือนกับเราดูครั้งเดียวเราก็อิ่ม ส่วนตัวเราชอบนะเราไม่ได้ติดเหมือนกับหลายคนที่แบบโอ้โหฉันแบบโมโหนาดาวไม่ไหวแล้วผมก็ไม่ได้ติดขนาดนั้นแต่ผมก็รู้สึกว่าผมก็คล้อยตามได้แล้วผมก็รู้สึกว่า เขาก็เข้าใจเล่าเขาก็พยายามหามุมในการทำการบ้านแต่ด้วยเวลาที่มันน้อยอ่ะแล้วก็ซีรีส์มันสั้นเกินไปที่จะ บอกเล่าบางอย่าง context บางอย่างจนบางคนรู้สึกเชื่อหรือว่าคล้อยตามไปได้อะไรเงี้ย มันก็เลยอาจจะเป็นปัญหาแล้วบวกกับว่าพอมันมีความ dark มีความ เบนเส้นเรื่องไปหาคนอื่นที่ไม่ใช่แบบตัวละครหลักอย่างเดียวเนี่ย แฟนๆก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมไปให้ airtime ตรงนั้นเยอะอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวผมเชื่อว่านี่คือการเรียนรู้ของสองตัวละครนั่นแหละเพราะสุดท้ายมันก็วนกลับมาครบจบกันเหมือนเดิม <laughs> แล้วก็คิดว่าไม่น่ามีซีซั่น3แล้วนะส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะจบตรงนี้แหละนะแล้วก็คือตามความตั้งใจของคุณบอสนะที่อยากจะให้ 5 EP เป็นฝั่งนักเรียน 5 EP เป็นฝั่งมหาลัยนะครับ นี่ก็พ่วงวัยทำงานไปด้วยเนี่ยนะฮะก็ดูแล้วก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่งดงามนะสำหรับผมภาพรวมเนี่ยทั้ง2ซีซั่นเนี้ยผมก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่มีคุณภาพมากๆของประเทศไทยอีกหนึ่งเรื่องนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าซีซั่นแรกเนี่ยผมก็ยกไว้เหนือกว่าเพราะว่ามันสมบูรณ์แล้วก็ original ด้วยตัวมันเองนะครับแต่ว่าซีซั่น2มันเหมือนเป็นการต่อยอดซึ่ง ใน direction ของมันเนี่ยก็ ยอมรับว่าหลายอย่างมันขาดเสน่ห์ไม่เหมือนภาคแรก แต่ EP สุดท้ายเนี่ยก็จะมีความรู้สึกทำให้เรารู้สึกว่านึกถึงกลิ่นอายของภาคแรก มากที่สุดนะครับแต่ถามว่าชอบไหมก็ยังชอบอยู่ นะครับยังรู้สึกว่าคุณมีนก็ยังทำงานของตัวเองได้ดี สำหรับผมนะ ก็คือยังกำกับแล้วยังมี detail หลายๆอย่างถึงแม้ว่าอาจจะ miss หลายอย่างเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องแรกที่เขาทำผมว่าเรื่องแรกที่เขาทำเนี่ยได้ขนาดนี้ก็ถือว่าไม่เบานะก็ อาจ จะผิดหวังจากแฟนๆบ้างแฟนๆอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยบทอ่อนตัวละครขาดมิติอะไรเงี้ยอันนี้ก็มีส่วนเห็นด้วยเหมือนกันแล้วก็อาจจะเน้นบางอย่างเน้น acting เน้นสิ่งที่มันแบบไม่เข้าถึงคนวงกว้างเยอะไปอะไรเงี้ยแต่ผมก็พยายามมองในบริบทของตัวเรื่องที่เขาพยายามจะ พูดอะไรบางอย่างเปรียบเปยความ acting ความ สร้างตัวตนในการแบบเป็นใครสักคนหนึ่งที่เปลี่ยนไปหรือสร้าง ตัวตนใหม่ๆที่เหมือนกับจะรักในการแสดงแต่จริงๆแล้วมันถลำลึกไปในชีวิตจริงอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่า มันก็เข้ากันได้นั่นแหละแต่ว่าแค่ว่ามันอาจจะแบบรู้สึกว่า location มันไม่ได้ไปไหนอะไรเงี้ยเท่านั้นเองแต่ว่าในแง่บริบทผมว่าผมยังชอบอยู่นะ นะครับ ก็สำหรับซีซั่น2ก็ประมาณนี้แล้วกันขอรีวิวแค่นี้เพราะว่าเดี๋ยวมากกว่านี้เดี๋ยวฟันผมไม่หายปวดนะครับ <laughs> โอเคครับผมเพื่อนๆชอบหรือเปล่าเพื่อนๆอยากรู้มากเลยตอนนี้ว่าเพื่อนๆแบบดูจบแล้ว ยก ความผิด <laughs> เขาเรียกว่ายกโทษให้นาดาวไหมกลับมาคืนดีกับนาดาวหรือยังไอ้ที่ด่าๆเนี่ยรู้สึกว่า โอเคหายโกรธอะไรอย่างงี้ไหมหรือว่ารู้สึกว่า ก็สมควรโดนด่าแล้วล่ะไอ้ที่จบแค่นี้ฉันก็ไม่ได้หวังขนาดนั้นหรอกจริงๆแล้วอยากให้พีพีเอ้ยไม่อยากให้โอเอ๋ว move on ไปเลยอะไรเงี้ย ช่วยกันเม้นหน่อยอยากจะรู้ว่าแบบความรู้สึกคุณที่ดูจบตอนนี้แล้วจบแบบนี้เป็นยังไงแต่ผมว่านะส่วนตัวผมรู้สึกว่าการจบแบบนี้น่าจะได้ใจแฟนๆส่วนใหญ่ของค่ายแหละ <laughs> เลยอยากรู้ยังว่าหายโกรธหรือเปล่า <laughs> ไม่กล้าหัวเราะเสียงดังเลยเนี่ย นะครับ โอเค ปากผมเริ่มจะไม่ไหวละก็แค่นี้แล้วกันครับขอบคุณทุกคนที่มาดูรีวิวของผมตลอดนะครับทั้งEP ทั้ง5 EP เลยนะครับแล้วก็ทั้ง2ซีซั่นเลยนะครับก็ ดีใจที่เราได้มารู้จักกันแล้วก็มาพูดคุยกันแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันนะฮะในช่อง YouTube ของผมฉะนั้นก็ ยังมีหนังเรื่องอื่นๆซีรีส์เรื่องอื่นๆอีกนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีปลาบนฟ้าเนาะตอนจบเหมือนกันก็ อย่าลืมมาติดตามนะครับ Subscribe Big NAPAT Viral Story หรือช่อง NapatSL ก็จะมาพูดคุยซีรีส์หนังหรือเรื่องอื่นๆนะครับมาเล่าสู่กันฟังอย่างนี้แหละฮะขอบคุณจริงๆที่เข้ามาติดตามแล้วก็ มาเหมือนกับ มาเรียนรู้ชีวิตของเต๋และโอเอ๋วไปด้วยกันเรารู้สึกว่าเราเหมือนโตไปด้วยกันนะครับแล้วก็ เหมือน ได้เห็นพัฒนาการแล้วทำให้เราก็มองย้อนกลับสะท้อนความคิดเหมือนกันว่าสุดท้ายอ่ะ มันไม่มีอะไรที่คงทนอยู่เหมือนเดิมตลอดไปหรอกไอ้คำสัญญาหรืออะไรต่างๆเนี่ยไอ้ที่บอกว่ารักกันตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ย แค่ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดก็พอถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากจะกลับไปคบกันเราอยากจะแก้ปัญหากันเราค่อยๆเจออะไรก็ค่อยๆคุยกันแล้วก็แก้ปัญหาด้วยกันความรักคือการที่มันไม่ได้แปลว่าเราจะไม่มีเรื่องทะเลาะกันหรือต้องดีทุกอย่างตลอดแต่บางครั้งมันก็เรียบง่ายมากๆแค่เรารู้สึกต่อกัน แล้วเราก็พยายามเข้าใจซึ่งกันและกันเข้าหากันพยายามเพื่อกันและกัน นั่นแหละคือความรักที่ดีที่สุด นะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบรักกันทุกวันขนาดนั้นแต่ว่ามันเหมือนกับ เราไม่ปล่อยมือกันไปถ้ามีปัญหา เรายังอยากตื่นมาเจอหน้ากันอยู่ เรายังไม่อยากหายไปจากชีวิตของกันและกัน ถ้าเราเจอใครคนนั้นอยู่ตรงนั้นตรงไหนสักที่หนึ่ง อย่าปล่อยให้เขาหลุดมือนะฮะ <laughs> นะครับโอเคก็ประมาณนี้สำหรับแปลรักฉันด้วยใจเธอครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ ขอโทษทีที่เสียงเบานะก็ พูดไม่ชัดนิดนึงเนาะ เจ็บปากครับ